สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเช็คโปรหลักปัจจุบันที่ใช้งานอยู่ของซิม ดีแทค นะครับ วิธีการเช็คโปรนะครับ ขั้นแรกก็เข้าไปที่การโทรของมือถือเราเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจันแปดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ย้ำนะครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจันแปดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ให้เรากดโทรออกเลยนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดปิดทิ้งนะครับ แล้วก็รอข้อความเขาส่งมานะครับ นี่นะครับ ข้อความก็เด้งมาแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปดูในกล่องข้อความเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ โปรโมชั่นของคุณคือ Happy Net นี่นะครับ โทร ศูนย์จุดเก้าเก้า บาทต่อนาที แล้วก็เน็ต หนึ่งจุดเก้าเก้า บาทนะครับ แล้วก็แพ็กเกจเสริมนะครับ คือเน็ตไม่ลดสปีด สิบ เมก โทรฟรีทุกเครือข่ายนี่นะครับ สามสิบ วันนี่นะครับ วิธีการเช็คโปรที่เราใช้งานอยู่ของซิม ดีแทค นะครับ ก็สามารถเช็คตามนี้เลยนะครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์แปด ดอกจันแปด สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ